ใช้
Smart Voice
2023
ตอนนี้อะ หนูเพิ่งไปเลี้ยงน้องมาไม่ใช่น้องหมาแล้วนะเป็นน้องคน
ไม่มีป้ายกำกับอยู่ในเพจเจอ หน้า3 จาก 19 หน้า4จาก19
โอ้ย เลี้ยงยากชะมัดเล
ไม่มีป้ายกำกับ
ยอุ้มเมื่อไหร่ก็ร้องไห้เมื่อนั้น จะตายแล้
โปรโมชั่นและสิทธิพิเศษไม่
ว
สมาชิก การแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
สวัสดีครับ
หน้า7 จาก 19
อันนี้ EP ที่ 2 นะครับ วันนี้ผมจะมา
หน้า8จาก 19
บอกวิธีการสมัคร All Member นะครับ อันดับแรก
หน้า9จาก 19
ก็ให้เข้าไปที่แอป 7 ตอนนี้ผมเข้ามาแล้ว แล้วก็ให้เข้าไปที่
หน้า 10จาก 19
Play Store นะ แล้วก็ไปพิมพ์คำว่า
หน้า1 จาก 19
7M นะครับผม ตอนนี้ผมจะมาดูการแจ้งเตือนกันก่อน ก่อนที่ผมจะพาไปดูสมาชิก ที่คำ member นะครับ
หายง่วงแล้วเธอ
แจ้งเตือน
โอเค
หน้า12หน้าต่างแจ้งเตือน
เดี๋ยวนะ
คุณมีข้อความที่ยังไม่ได้อ่านจำนวน1
โทรศัพท์ผมมัน
หน้า 16จาก19
ทำไมนะ อ่ะ
แจ้งย้อนกลับหงหน้าต่าง สมาชิก การ แจ้งเตือน
มาทุกคนผมจะ
จ่ายเงินเติมเงิน
อันนี้คือ
แจ้งเตือนหน้า2จาก 19
แจ้งเตือนอ่ะผมจะมาให้ดูนะวันนี้ผมสั่งของมา แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะแคปรูปภาพลงในต่อด้วยนะครับ แล้วก็ลงใน Facebook ด้วยนะจ๊ะลงใน Facebook นะครับ ผมบอกได้เลยนะ วันนี้ผมรอของนานมาก
ปิด
ก็จะไม่ให้หายได้ยังไง
หน้าต่างแจ้งเตือนมีการแจ้งเตือนหากต้องการเข้าถึงให้ใช้
ก็
4นิ้วตกลง หมายเลข 14980251113943622 อยู่มาตรฐานะเสร็จสมบูรณ์แล้ว
หนูไปเลี้ยงน้องทั้งวันนี้นะ ก็หนูบอกแล้วไงว่าหนูรับเป็นพี่เลี้ยงเด็กอะ1
วันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 14:10 น.อยู่ในรายการ
วัน โอ้ยเด็กคนนี้เลี้ยงยากชะมัดเลย 3เดือนเองนะ
การแตะ2 ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อันนี้ก็คือสถานะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับตามผม
คุณได้รับ
All member point จำนวน
6 แต้ม
ตอนนี้ผม
วันที่ 13 พฤศจิกายน 2568
เนี่ยตอนนี้ผมได้รับ
แค่3 เดือนแหมว่าแต่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
หน้าต่างแจ้งเตือนมีการแจ้งเตือนหากต้องการเข้าถึงให้ใช้4นิ้วตกลง
ตอนนี้ผมได้รับ all member point ประมาณ6แต้มนะจ๊ะ
คุณชำระเงิน26 บาทที่ร้าน7
11
ตอนนี้
วันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 14:09 น.
อันนี้ผม ชำระเงินที่เซเว่นแล้วนะครับผม26 บาทด้วยกัน
ผู้ชาย
หน้าต่างแจ้งเตือนมีการแจ้งเตือน
นะครับ
เออ
หากต้องการเข้าถึงให้ใช้4นิ้วตกลง
เออ วันซ้อมหนูก็ต้องไปอีกนะ
ตอนนี้ผมได้เงินทอนมา14 บาท
หมายเลข 14980251113943622 พนักงานกำลังนำสินค้ามาส่งกรุณาเตรียมรับสินค้าวันที่ 13 พฤศจิกายน
อันนี้คือมาเตือนว่า <laughs> พนักงานกำลังนำสินค้ามาส่งซึ่งผมรอนานมากต่อไปไปดู all member สมาชิกกัน
สมาชิกไม่อยู่
นี่สมาชิกเมนูนี้เลย เรามาเปิดดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ปิด
รายจันทองหน้าต่าง
7
11.
หน้าต่างแจ้งเตือนมีการแจ้งเตือนหากต้องการเข้าถึงให้ใช้
เด็กผู้ชายก็ไม่ค่อยถนัดเลี้ยงว่ะ
4 ลง
ส่วนมากพี่จะเลี้ยงแต่เด็กผู้หญิง
อันนี้คือ
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง พี่ไม่พี่โตมาแต่กับเด็กผู้หญิงอะ แต่หมู่บ้านพี่ไม่มีเด็กผู้ชายเลย มีแต่บ้านอื่น
อันนี้ชื่อผมนะครับชัยสิทธิ์ขันทอง
M landing avatar.
ปุ่ม การแตะ
31 69
31อุ้ย ตอนนี้ผมมี
แจ้งเตือน
69นะครับ ตอนนี้นะ
ไม่มีป้ายกำกับ ไม่มีป้ายกำกับ ไม่มีป้ายกำโปรโมทไม่มีป้าย ไม่มีป้ายกำไม่มีป้ายกำกับ ไม่มีป้ายกำกับ
มีโปรโมชั่นแต่ผมยังไม่แลก
ไม่มีป้าย ไม่มีป้ายกำไม่มีป้ายกำกับ สิทธิประโยชน์แนะนำดูรายละเอียดคะแนน ไม่พบข้อมูลคะแนนหมดอายุ
โหโคตร
หน้าต่างแจ้งเตือนคะแนน
เลี้ยง ยาก
M stamp.
บัตร
เลยนะเด็กผู้ชายอ่ะ
69
M stamp.
บัตร
น้องหลับโน่นหนูถึงจะวางน้องแล้วไปทำอย่างอื่นได้อ่ะอุ้ยจะตายแล้ว
ตอนนี้ผมมีทั้งหมด 69 points นะครับ 69 คะแนน เราจะไปดูรายละเอียดคะแนนกันก่อนนะครับ ก็คือวิธีสมัคร all member นะครับ ก็คือเพียงแค่คุณโหลดแอป 7 มา คุณก็ไปที่ เมนู การเข้าสู่ระบบ แล้วคุณก็เลือกว่าคุณจะเข้าสู่ระบบด้วยอะไร Google Gmail เบอร์โทรศัพท์ หรือว่า Facebook นะครับ ถ้าเราเลือกเข้าที่
หน้าต่างแจ้งเตือน
โอ้
Facebook ก็
มีการแจ้งเตือนหากต้อง
นี่มันแค่น้ำจิ้มอีหนู มันจะต้องเหนื่อยกว่านี้อีก พี่ผ่านมาหมดแล้วจ้ะ มันยังมีอีกเยอะ ถ้าเขาให้เราเลี้ยงจริงๆอะ
ถ้าเราสมัครด้วย Facebook นะครับ เราก็จะสามารถ กดเข้าสู่ระบบได้นะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบปุ๊บมันจะให้เรากรอก เบอร์โทรศัพท์ รหัสบัตรประชาชน แค่นี้ก็เราก็อ่านเงื่อนไขการสมัครแล้วเราก็กดยอมรับก็สมัคร ทีนี้เราก็จะสมัครได้เลย ทีนี้มันก็จะ มี all member point มาให้เรา1แต้มนะครับ
คะแนน ไม่พบข้อมูลคะแนนหมดอายุ หน้าต่างแจ้งเตือน
จะตุยแล้ว
มีการแจ้งเตือน หากต้องการเข้าถึง
ถ้าวางก็ต้องวางแบบ
อันนี้คือไม่พบคะแนนหมดอายุนะครับ
โอ้ยวางยังไงอะ
ดูรายละเอียดคะแนนปุ่ม
มา
การแตะ2 ครั้งเพื่อเปิด
<coughs> วางแบบ
เรามาดูรายละเอียดคะแนนกัน
ใช้งาน 7
11. Back button.
คะแนน
วางให้เบาแล้วก็แบบ
คะแนนสะสมทั้งหมด
โอ้ยหนูต้อง
6
All point.
จับน้องหอดตัวโอ้ยน้องโคตรหนัก
คะแนนสะสมทั้งหมด
69 คะแนน
เลยไม่รู้กี่โลเหมือนกันนะ
ไม่พบข้อมูลคะแนนหมดอายุ การแตะ2ครั้งเพื่อเปิด
All point.
แลกคูปอง การแตะ
2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อันนี้ all point แลกคูปองทั้งหมด
โอนคะแนน
นะ
All member.
โอนคะแนนก็ได้
การแตะ
รายการย้อนหลัง
นะครับ รายการย้อนหลัง
การแตะ2 ครั้งเพื่อเปิดบริจาคคะแนน
บริจาคคะแนนได้
สมาชิกโอนคะแนนได้สูงสุด 9,999 คะแนนครั้งสูงสุด 5 ครั้งวัน และรับโอนคะแนนได้สูงสุด
โอ
10 ครั้ง้วัน ปิด
นี่นะครับมา
Prudent screen reader.
สมาชิก
รายโอนคะแนน
All point.
คะแนนคะแนน
ผมจะให้
Back button.
ดูคะแนนผมนะครับ
คะแนน หน้าต่างแจ้งเตือน
ห้ามพูดว่าน้องหนักพูดไม่ได้เขาไม่ให้พูด แล้วพี่จะบอกเลยเหมือนแม่คนหนึ่งอะ
Back button. ปุ่ม
จะกินก็ไม่ได้กินจะนอนก็ไม่
การแตะ
สองครั้งเพื่อเปิดใช้งานคะแนน
ได้นอน ไม่มีเวลาเป็นของตัวเองอะถ้าเลี้ยงจริงๆอะ คือต้องอยู่กับเขาตลอด คอยดูคอยอะไรเขาตลอด
ผมแคปแล้ว
เลื่อน หน้าต่างเลื่อนปุ่ม การแตะสองครั้งหน้าต่างการวางเมาส์เหนือภาพถ่ายหน้าจอกำลังถ่ายรูปภาพหน้าจอแบบเลื่อน
ผมก็จะเลื่อน
ถึงส่วนล่างสุดของหน้าแล้วยกเลิก
โอเค
เสร็จแล้ว กำลังประมวลผล ถึงส่วนล่างสุดของหน้าแล้ว แบ่งปัน แบ่งปัน ปุ่ม การแตะสอง
Back button. ปุ่มหน้าต่าง
7
11 คะแนน
ก็
Back button.
โอ้
หน้าต่างแจ้งเตือน
7
หนูก็ดูนะ
11. สมาชิก การแตะ
แจ้งเตือน
นอนดูจนไม่ได้กินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
สมาชิก
ขยายปุ่ม การ
ปิด
Prudent. รายการย้อน หมายเลข
โอเค
1498025111394362 2อยู่ณฐานะ เสร็จสมบูรณ์แล้ว วันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 14:10 น.เลื่อน ปุ่ม หน้าต่างการวางเมาส์เหนือภาพถ่ายหน้าจอกำลังถ่ายรูปภาพหน้าจอแบบเลื่อน ยกเลิก ปุ่ม เสร็จแล้ว ปุ่ม การแตะสอง กำลังประมวลผล ถึงส่วนล่างสุดของหน้าแล้ว แบ่งปัน แบ่งปันปุ่ม
ก็นั่นแหละ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน 7
แต่ของพี่หนักกว่าเพราะนางไม่อยู่กับใครเลยอยู่แต่กับพี่คนเดียว
11 ย้อนกลับปุ่ม
พี่ไม่ได้กินอะไรเลย ต้องอยู่จนหลับ
มีการแจ้งเตือนหากต้องการเข้าถึง
หลับแล้วก็ต้องนั่งไกวอีกโอ้ชีวิต